กลับมาสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ดรวรเจตน์ ภาคีรัตน์นะครับของกลุ่มนิติราษฎร์คือผมเข้าใจว่ารัฐบาลก็จะมีการตั้งสสรแล้วก็จะเลือกตัวแทนจากแต่ละจังหวัด แล้วเสร็จแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามา 20 คน รวมกันทั้งหมดเนี่ย 99 คน
ครับ
สสรใหม่ยกร่างรัฐธรรมนูญ โอเค นิติราษฎร์ก็มีมุมมองของนิติราษฎร์เนี่ยนะฮะ
ครับ
นิติราษฎร์ จะให้สสรใหม่เนี่ยเขาทำตามข้อเสนออย่างนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมฮะเพราะว่ามันก็ก้าวหน้าพอสมควรนะสิ่งที่อาจารย์พูดถึงมาเมื่อกี้ในช่วงเบรกแรก
ครับก็เสริมอีกหน่อยก็คือว่าปลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทุกคนจะยอมรับให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแค่ถกกันแค่ว่าประชามติก่อนหรือไม่ประชามติก่อน
อ่า
อืม
ด้วย
ครับครับ
อาจารย์มองยังไง
มันมีหลายคำถามอยู่ตรงนี้นะฮะผมเอาอย่างนี้ก่อนได้ไหมฮะว่าจริงๆเนี่ยจะมีสสรหรือเปล่าเนี่ยผมเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้นะเพราะดูจากข่าวเนี่ยเหมือนกับอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องมีสสรให้แก้ไปตามระบบรัฐสภาปกติถูกไหมฮะ
โอเค 291
แก้ไปตาม291อีกพวกหนึ่งก็บอกให้มีสสรเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่าในซีกรัฐบาลเองเนี่ยคงยังไม่นิ่งนะฮะเขาคงต้องขบคิดถกเถียงกันอยู่แหละ แต่สมมุติว่ามีสสรจริงเนี่ยนะฮะ คำถามก็คือว่ามันจะต้องมีการทำประชามติก่อนไหมอันนี้ก็มีการพูดกันนะในทัศนะผมเนี่ยผมเห็นว่าทำประชามติว่าจะแก้หรือไม่แก้เนี่ยไม่มีความจำเป็นเพราะไม่รู้จะทำไปทำไม ถูกไหมฮะเพราะผมเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้ประชามติมันควรจะไปทำตอนท้ายก็คือตอนที่ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับแล้วเนี่ยพอจะเอาไปใช้เนี่ยนะฮะก็ไปถามประชาชนที่เป็นเขาเป็นเจ้าของอำนาจว่าระหว่างรัฐธรรมนูญปี
อืม
50 กับรัฐธรรมนูญที่ยกร่างขึ้นใหม่เนี่ยคุณเอาอันไหน
อันนั้นควรทำใช่ไหมฮะ
อันนั้นต้องผมไม่ใช่ว่าควรทำต้องทำ
โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าไปทำตอนนั้นเนี่ยไอ้ตอนต้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องทำมันสิ้นเปลืองงบประมาณแล้วมันช้าคือผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เวลาเสนออะไรขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยไอ้ขั้นตอนการแก้ไขให้มันยากเกินไปนักถูกไหมฮะคืออย่าให้ถ่วงเวลาเพราะว่าเวลามันถูกถ่วงมาแล้วตั้งเป็นปีๆแล้ว
ถูก
มันไอการเสนอแบบนี้ก็คือการถ่วงเวลาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเองเพราะว่ามีคนจำนวนหนึ่งไม่อยากให้แก้ไขถามว่าใครไม่อยากให้แก้ไขฮะคนไม่อยากให้แก้ไขคือคนที่จะต้องเสียประโยชน์จาก การแก้ไขหรือการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ถูกไหมฮะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่นิติราษฎร์จะต้องเข้าไปอยู่ใน คณะกรรมการยกร่างเลยหรือเปล่าถึงจะเห็นในสิ่งต่างๆที่เสนอเนี่ย
ไม่จำเป็นฮะคือ มีคนถามเรื่องนี้เยอะโดยเฉพาะกับผมเองเนี่ยนะฮะว่าตกลงเป็นสสรไหมอะไรประมาณนี้
เมื่อคือผมเห็นว่าอาจารย์ควรจะไปร่างเลยนะแต่ว่า มันก็มีฝ่ายที่บอกว่าเฮ้ยมันแหมจะไม่เข้าไปทำไมต้องเป็นนิติราษฎร์ได้
คืออย่างนี้คุณปลื้มฮะผมอย่างนี้ดีกว่าผมตอบแบบนี้ก่อนนะคือตอนนี้เนี่ย สังคมเนี่ยรู้แล้วผมคิดอะไรอยู่ใช่ไหมฮะรู้ว่านิติราษฎร์คิดอะไรอยู่เราเปิดความคิดของเราให้สังคมเพื่อการวิพากษ์วิจารณ์ถูกไหมฮะซึ่งจริงๆก็แฟร์นะ
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่านิติราษฎร์เองจะเข้าไปทำหรือผมจะเข้าไปทำเนี่ยมันเป็นความชอบธรรมถูกไหมครับเพราะเราเปิดความคิดเราให้คนในสังคมรู้แล้วคนที่เขาสนับสนุนความคิดแบบนี้เขาก็มีสิทธิสนับสนุนเราถูกไหมเป็นตัวแทนความคิดเนี่ยเข้าไปนั่งทำรัฐธรรมนูญใช่ไหมแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเราก็รู้ว่ามันมีกลไกมีเกมการเมืองมีการสาดโคลนมีอะไรเยอะแยะฮะผมพูดตรงๆผมคิดว่ามีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะอาจจะบางกลุ่มเนี่ยก็คงไม่อยากให้ผมเข้าไปทำรัฐธรรมนูญหรือไม่อยากให้ผมเข้าไปร่างหรือแม้แต่นิติราษฎร์ไม่อยากให้เข้าไป เพราะว่าเขาอาจจะไม่ชอบความคิดแบบนี้อาจจะกลัวความคิดแบบนี้เขาก็เลยลืมไปว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดที่ไม่เห็นด้วยซึ่งเขาก็อาจจะส่งตัวแทนเขาเข้าไปได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมโดยส่วนตัวผมเองนะผมไม่ค่อยได้ซีเรียสหรอกครับเรื่องเข้าไปทำหรือไม่เข้าไปทำเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่ได้เข้าไปก็เสนอความคิดแบบนี้
อืม
ครับ
แล้วก็คนที่เขาเข้าไปเขาก็จะรับไปพิจารณาเอาไปทำถูกไหมมันอันนี้ก็เป็นเรื่องข้างหน้าถ้าจะต้องไปทำก็ทำฮะแล้วทำก็ทำโดยซื่อสัตย์กับมโนสำนึกของเราซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราได้พูดออกไปต่อสาธารณะก็เท่านั้นเองครับ
ครับ อาจารย์ครับ
โดยกระบวนการที่ควรจะเป็นยังไงฮะ
จุด อืม
สสรเลือกตั้ง
เนี่ยคืออยากทราบว่าจุดเด่นจุด
โดยตรง
คือ
เด่นจุดอ่อนของแบบ40กับ50มันคืออะไรครับ
ความจริงผมเทียบแบบนี้ก่อนนะฮะไอ้ระหว่าง 40 กับ 50 เนี่ย 40 เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยกระบวนการที่เรียกว่าสันติวิธีใช่ไหมฮะคือเปลี่ยนจากรุ่นปี 34 มาเป็นปี 40 โดยมีการแก้ไขกฎหมายในรุ่นปี
ครับ
34 เปิดทางให้มีการทำสสรขึ้นมาแล้วก็มีการเลือกตั้งสสรสสรก็เป็นองค์กรในรัฐธรรมนูญนะปี 34 ใช่ไหมฮะเพื่อทำรัฐธรรมนูญใหม่คือปี
ครับ
40 ถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 40 ก็ไม่ได้ผ่านการออกเสียงประชามติเพราะว่าเขาถือว่าตัวสสรเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วจากจังหวัดต่างๆแล้วก็บวกกับผู้ทรงคุณวุฒิ 99 คนนะฮะแล้วก็ที่สุดเนี่ยก็เอาไปให้สภารับรองสภาก็ผ่านมันก็เกิดรัฐธรรมนูญปี 40 ขึ้นมาอันนี้คือการเปลี่ยนแบบ 40 นะฮะส่วน 50 เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้น 50 มันเป็นผลต่อเนื่องมาจากการฉีกรัฐธรรมนูญปี 40 พอฉีกรัฐธรรมนูญปี
ครับ
40 ปุ๊บก็มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 49 รัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 49 ก็ทำสภาให้มันมีสภารัฐธรรมนูญขึ้นมาถูกไหมฮะกลายเป็น
แล้วก็ตั้ง สภาร่างเลย
50 แล้วก็เอาให้ออกเสียงประชามติ ถูกไหมฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนต่อเนี่ยนะฮะก็คือจาก 50 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า ตามประชามติตอนแรกเมื่อกี้พูดไปแล้วมันไม่มีความจำเป็นถูกไหมฮะแต่องค์กรยกร่างเนี่ยอันนี้คงจะต้องมีถามว่าองค์กรยกร่างเนี่ยมาจากไหนอันนี้คงเถียงกันได้เยอะแล้วคงมีโมเดลในหลายโมเดลนะฮะโมเดลสสร99 คนแบบ 40 เนี่ยมันก็เป็นโมเดลอีกอันหนึ่งซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวเหมือนกันมันอาจจะมีโมเดลอื่นอีกอย่างเช่นมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเลือกตั้งสสรอีกเพราะถ้าเกิดจะเอารัฐธรรมนูญไปออกเสียงประชามติแล้วเนี่ยจะต้องไปเลือกตั้งสสรมาทำไมในตอนต้นก็เอาสภาที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นตัวเปิดก็คือแก้291ทำหมวดเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
อืม อืม
ถูกไหมฮะแล้วให้ตัวสสรนั้นตั้งไปจากสภาโดยกำหนดคุณสมบัติเอาไว้ จะกำหนดจากโควต้าพรรคการเมืองในสภาแบ่งกันไปนะฮะแต่ละส่วนเนี่ยแล้วก็ตั้งองค์กรซึ่งอาจจะไม่เรียกว่าสสรก็ได้อาจจะคิดชื่ออื่นขึ้นมา
อ๋อ ฮะ ฮะ ฮะ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้คือการเกิดขึ้นของรัฐธรรมนูญอันใหม่
ครับ
แล้วก็ยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ทั้งฉบับกำหนดระยะเวลาเอาไว้นะฮะ6 เดือนถึง1 ปีเสร็จแล้วให้ประชาชนออกเสียงประชามติก็จะเร็ว
อืม
มันไม่จำเป็นต้องมีการเลือกตั้งสสร
ครับ
อันนี้ก็เป็นโมเดลอีกอันหนึ่งนะ
เลือก ไอ้ที่ต้องแก้เนี่ยนะฮะนอกเหนือจากโอเคเรื่องล้มผลพวงรัฐประหารโอเคยุบพรรค มาตรา237อันนี้ก็
วันนี้ต้องแก้อยู่แล้วมันผิดหลักอยู่แล้ว237นะ
อาจารย์ นะฮะ
มันไม่มีที่ไหนโลกนี้เขาทำกันหรอก
ครับ
มันใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมือง
อืม
ทำลายล้างกันทางการเมืองอ่ะ 237
อืม สวเนี่ยควรจะมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ
ผมคิดว่าคำถามแรกคือหนึ่งควรจะมีสวหรือไม่มีสวก่อนเลยคือสวนี่ควรจะมีไหม
เขาก็มีบทบาทนะ
ก็ถูกครับแต่ว่ามันคืออย่างน้อยต้องเป็นประเด็นดีเบตแหละคือเราต้องกลับมาที่รากฐานเลยคือเรื่องนี้ควรจะถามว่า
โอเค
ฟังก์ชันหรือภารกิจของสวนี่คืออะไรในระบบที่เราเป็นรัฐเดี่ยวแบบนี้มันจำเป็นไหมถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดทุกคนบอกว่าโอเคจำเป็นต้องมีสวก็ต้องถามว่าแล้วหน้าที่เขาทำอะไร
อืม
ถูกไหมฮะแต่สมมติว่าโอเคบอกว่ามีสวกำหนดหน้าที่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าเรื่องการสรรหาหรือเรื่องการแต่งตั้งเนี่ยเลิกเถอะ
อืม
มันเราต้องปฏิเสธตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะ
อืม
ที่จะให้มาจากการสรรหาจากคน7คนแบบรัฐธรรมนูญปี50เนี่ยนะฮะ แล้วก็เลือกสวที่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาแล้วก็บอกว่าเป็น
ฮะ
อะไรนะฮะบุคคลที่มาเลือกเนี่ยเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมแล้วเนี่ย
อ่า
คือเข้าใจกันจริงๆในสภาพความจริงทางการเมืองแบบว่า ทุกคนที่อยู่ในองค์กรทางการเมืองคือกลุ่มผลประโยชน์ทั้งนั้น
อืม
และประโยชน์มันควรจะถูกแบ่งกันโดยว่าประโยชน์ไหนที่ใครควรจะได้อย่างชอบธรรมเขาควรจะได้ก็ได้ไปแต่ว่าอย่าเอาฉลากคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมาปิดประโยชน์ของตัวเอง
อืม อืม
ผมถามว่ากลุ่มสวที่เป็นสวสรรหาคุณไม่มีประโยชน์ในทางการเมืองเหรอคุณรวมกลุ่มกัน40คนกี่คนเนี่ยคุณก็เคลื่อนเพื่อประโยชน์ทางการเมืองทั้งนั้นแหละ
อืมอืม
แต่มันควรจะสู้กันบนเหตุบนผลใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ
นี่คือประชาธิปไตยอ่ะเป็นแบบนี้
อำนาจองค์กรอิสระเนี่ยองค์กรอิสระต่างๆที่ใหญ่โตมากในบ้านเมืองเนี่ย ก็ควรจะมีไปเหมือนเดิมหรือเปล่าจะไปแก้ในส่วนนั้นไหม
ไม่ องค์กรอิสระเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องยุบบางองค์กรทิ้งไป
นี่อาจารย์วรเจตน์มาแรงมากเลยนะ
ก็อย่างนี้ไงฮะแล้วจะให้ผมไปเป็นสสรไหมได้ไหมล่ะครับอย่างเงี้ย
ไม่คือผมเห็นด้วยอาจารย์ควรจะเป็นแต่ว่าไปแนวคิดอย่างนี้กลายเป็นถูกกล่าวหาว่าแบบสุดโต่ง
ฮะ ไม่ใช่สุด
เดี๋ยว
ทั้งที่มันมีหลักมีเหตุ
โต่ง
ขอความคิดหน่อยเพราะองค์กรอิสระ
มีผล
ไม่ใช่สุดโต่ง
ยังไงส่วนใหญ่แล้วก็ได้รับการยอมรับ
สมมุติว่าผมพูดแบบนี้เนี่ยพวกคนองค์กรอิสระบอกเฮ้ยคุณจะไปยุบเขาเนี่ยผมไม่ให้คุณเป็นหรอกถูกไหมฮะในเบื้องต้นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่แต่ผมเห็นด้วยไง อ๋อถูก
แต่ว่าคำถามคือมันต้องถามไปที่พื้นฐานก่อนนะว่า หลักการแบ่งแยกอำนาจเนี่ยนะฮะองค์กรอิสระเนี่ยอยู่ในส่วนไหนของการแบ่งแยกอำนาจแล้วดุลและคานอำนาจกับชาวบ้านเขายังไงมีความชอบธรรมเชื่อมโยงกับประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจยังไงคือต้องกลับไปที่คำถามรากฐานนี้ก่อนคือปัญหาองค์กรอิสระนี่เป็นปัญหาที่มาจากนู่นปี 40 นะ
ครับ
50 เนี่ยทำให้มันรุนแรงหนักขึ้นไปอีก ไปตั้งอัยการเป็นองค์กรอิสระอย่างเงี้ยมันก็ผิดหลักแล้วอ่ะ
แล้ว ฮะเพราะอัยการ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเครื่องมือของรัฐ
ก็ถูกต้องคือในด้านหนึ่งก็คือมันต้องมีจุดเชื่อมโยงกับคนที่มีอำนาจมาจากประชาชนไปอิสระแบบที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มันผิดหลักถูกไหมฮะหน่วยบางหน่วยผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิ์พวกนี้ต้องมาดูฟังก์ชันแล้วมันทับซ้อนอะไรกันไหมและจำเป็นไม่ต้องเป็นองค์กรอยู่ในรัฐธรรมนูญ
อืม ฮะ
คือบางองค์กรยุบไปอาจจะตั้งไปเป็นองค์กรอิสระถูกไหมแต่เป็นองค์กรอิสระนอกรัฐธรรมนูญไม่ทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเถอะทะรุงรังแล้วเวลาที่มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นวิกฤตทางรัฐธรรมนูญตลอดเวลา
ครับเพราะนั้นหน้าที่ของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนอกจากลบล้างผลพวง
ครับนึกภาพออกไหมฮะ
คือปรับความสัมพันธ์ของ
ผม
กองทัพไหมฮะ
ทั้งหมดนะคืออย่างกองคือผมหลายองค์กรที่ทุกควรที่จะเลิกไปแต่องค์กรหนึ่งที่ควรจะต้องตั้งขึ้นมาเนี่ยนะฮะคือผู้ตรวจการกองทัพ
อ่า
โอ้โห
เออ
มันต้องมีผู้ตรวจการกองทัพเป็นองค์กรในทางรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการกองทัพเนี่ยต้องตั้งจากสภาผู้แทนราษฎรนะฮะเพื่อที่จะคุม การใช้จ่ายเงินต่างๆของกองทัพคือคนที่เป็นผู้ตรวจการกองทัพต้องเห็นได้ว่างบลับนี่คุณจ่ายอะไร
อันนี้เป็น exclusive สำหรับ Wake Up Thailand เลยนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ยินที่ไหนเลยนะฮะ
ครับ ครับ ไม่เคยได้ยินที่ไหน
ผู้ตรวจการกองทัพ
ครับ
แล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆครับทำให้เห็นว่า
อันนี้
ไม่อาจารย์แล้วคิด
รัฐธรรมนูญ
แค่พรบกลาโหมเขายังไม่แตะเลยอาจารย์
มันยากอยู่แล้วแต่ว่า คืออย่างนี้
ก็ใช่สิอาจารย์คือ
มาจากไหน
คือผมเข้าใจอย่างนี้คือไอเนี้ยมันต้องโยนความคิดให้คนได้คิดคือไม่นั้นเนี่ยเราไม่ได้คิดพวกนี้ใช่ไหมคือมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ในระยะเวลานี้หรืออาจจะเป็นไปได้ในช่วงชีวิตของผมหรือของพวกเราทุกคน
ไม่แต่รัฐบาล
ครับ
แต่มันจะเป็นได้จริงในวันหนึ่ง
ผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลเขากล้าแตะ
ผมก็ไม่เชื่อ
ครับ
ในอะไรละก็แล้วทำยังไงฮะคือ
ผมก็ไม่เชื่อ
คือ
มัน
ความคิดของอาจารย์วรเจตน์เนี่ยมีหนังสือของอาจารย์วรเจตน์เล่มหนึ่งที่เหมือนกับจุดไฟกลางสายลมใช่ไหมคือจริงๆอาจารย์จุดไฟแล้วลมมันมานะฮะมันไม่ใช่ลมมาก่อนนะฮะ
นะ ก็ต้องจุดใหม่
เพราะอาจารย์ไปจุดไฟนะครับ
ล่อเป้าเลยฮะ
ก็ต้องจุดใหม่
ลมมันถึงมานะ
ล่อเป้าเลยครับ
คือจุดไปจนกว่ามันจะติด
ครับอันนี้ถ
นะฮะ จุดไปจนกว่ามันจะติดแต่
เออ
าม
ว่าผมคิดว่าพอเราเสนอความคิดแบบนี้ไปเนี่ยมันจะเปิดให้คนมาเถียงกันถูกไหมฮะอ้าวสมมติผมผิดผมก็โอเคผมคิดผิดนะผมก็เปลี่ยนความคิดแต่ว่าอย่างน้อยมันควรจะต้องเปิดกรอบตรง
โอ้ตาย ครับ ครับ
เข้าใจ
คือเราต้องตรวจสอบทุก
นี้
ถูกต้อง
สถาบันที่ต้องถูกตรวจสอบได้เพราะเป็นสถาบันสาธารณะ
คือ
ถูกต้อง
และใช้เงินของประชาชน
อาจารย์ คือนิติราษฎร์เนี่ยมีอะไรไปสู้เขาฮะนอกจากเหตุผล
ครับ
ไม่มีครับ ไม่มีเลยฮะเรามีแต่พลัง
เดี๋ยว we Wake Up Thailand ก่อน
ของเหตุผลอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นทั้งสิ้นฮะ
ไม่
ไม่ตื่นก็ไม่ไหวนะฮะที่อาจารย์พูดมาแต่ละอย่าง
ไม่ผมเข้าใจ ผู้ตรวจเงินแผ่นดิน
พูด
ผู้ตรวจ
มีได้แต่ว่าผู้ตรวจการกองทัพก็น่าจะมีนี่น่าสนใจมากที
ครับ
ครับ
ครับทีนี้อาจารย์ครับมันมี
เดียว
คืออย่างนี้ผมยกอย่างคุณปลื้มไทยทหารตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเขาถูกรังแกจากผู้บังคับบัญชาในบางเรื่องเนี่ยมันควรจะมีคนไปดูให้เขาใช่ไหม
อันนี้ก็จริง
การใช้จ่ายเงินเนี่ยคือพวกนี้มันคือระบบพวกนี้มันควรเป็นระบบซึ่งที่สุดเนี่ย
เลอะ
พูดง่ายๆคือมันเชื่อมกลับมาหาประชาชนนะผู้ตรวจการกองทัพถ้าไปจากสภาคือกลับมาหาประชาชนแล้วกลับเข้าไปดู
อ่า ใช่หรือแม้กระทั่งการใช้อำนาจของกองทัพในการปราบปรามประชาชนใน
มันก็สมเหตุสมผล
ปัญหาคือว่า
กรณีภาค
ถูกต้อง
องค์กรพวกนี้
ใต้
ถูกต้องครับ
นะฮะถึงที่สุดแล้วมันจะได้ประโยชน์จริงเหรออย่างกรรมการสิทธิ์ที่แบบโอ้โหเป็นองค์กรอิสระ1 ใน 11 องค์กรรัฐธรรมนูญที่เป็นความหวังมากแล้ว
คือจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการตั้งองค์กรอย่างเดียวหรอกมันเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างดุลอำนาจนะฮะในรัฐธรรมนูญทั้งหมดแล้วก็ปรับวิธีคิดคือที่สุดเนี่ยผมว่ามากกว่าเรื่องขององค์กรเนี่ยคือเรื่องวิธีคิดในทางประชาธิปไตยวิธีคิดในทางนิติรัฐ
ครับ
ความยากเนี่ยอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นที่เสนอความคิดออกไปเนี่ยเพื่อปรับสังคมไงฮะให้เข้าถ้าเกิดโหมดวิธีคิดเป็นอย่างเงี้ยมันจะไปได้มันจะผลักไปได้
ครับ
อืม
ซึ่งเราก็มาได้ไกลพอสมควรนะจากหลังรัฐประหาร49มันมีความคืบเข้ามาอยู่มันไม่ได้นิ่งอยู่ที่เดิมหรอก
นี่คือหน้าที่หนึ่งของการพูดถึงกฎหมายมหาชนใช่ไหมครับก็คือว่าการออกแบบองค์กรสาธารณะซึ่งมันต้องยึดโยงกับประชาธิปไตย
ใช่ไหมฮะ ต้องครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีที่มาที่ไป
ใช่
ทีนี้ผมถามอาจารย์ต่อนิดนึงก็คือว่าจุดขายข้อหนึ่งของ 50 เนี่ย นะครับในตอนที่อ้างความชอบธรรมตอนนั้นเนี่ยก็คือระบบลดแลกแจกแถมเช่น 25,000 ก็ลดเหลือ 10,000 50,000 เหลือ 25,000 ใช่ไหมครับ
หมายถึงการเข้าชื่อเสนอกฎหมายใช่ไหม
คือบอกว่าดีกว่าทั้งหมดเลยแล้วก็สิทธิเสรีภาพเนี่ยไอ้หมวดสิทธิเสรีภาพที่เขียนเอาไว้เยอะแยะเลยในทุกรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์ มันจะใช้ได้ยังไง
ก็นี่คือปัญหา
มันแค่ว่าออกกฎหมายลูกเท่านั้นเหรอหรือว่ามันมีอะไรที่มากกว่าออกกฎหมายลูก
มันจะกลับมาที่อุดมการณ์หรือวิธีคิดเหมือนเดิมในการบังคับสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญให้มันเป็นจริง
ทำไงได้
ความจริงเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าหมวดสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับอื่นนะคือเขาเขียนให้มันดูเยอะแล้วก็มีการแบ่งหมวดเหมือนกับเป็น คือการแบ่งหมวดเนี่ยคือถ้ามองจากผมซึ่งเป็นคนเรียนกฎหมายมหาชนเนี่ยการแบ่งหมวดเรื่องสิทธิเสรีภาพรัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันเป็นการแบ่งเหมือนกับสารบัญหนังสือมันไม่ได้แบ่งจาก concept
อืม
จากหลักรากฐานเรื่องของสิทธิเสรีภาพ
อืม
มันไม่ได้ดีเหมือนที่เราคิดหรอกนะมันก็มีการประกันตรงโน้นตรงนี้ซึ่งรัฐธรรมนูญอื่นๆหลายฉบับก็ทำการถูกไหมฮะแต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การบังคับการตามสิทธิ์มันไม่ใช่เรื่องของการเขียนสิทธิ์เอาไว้หรูๆคือ
อืม อืม
อืม
สมมุติว่ามีมนุษย์คนหนึ่งมาจากดาวดวงอื่นตอนนี้มาจากต่างดาวอ่ะแล้วมาอ่านรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเฉพาะหมวดสิทธิ์เนี่ย โหเขารู้สึกโอ้โหนี่ประเทศนี้นี่มันคือสวงสวรรค์เลยนะฮะเพราะว่ามันดีมากเลยอ่ะนึกออกไหมฮะ
ครับ
เสร็จแล้วออกไปจะ
มันมีหลักประกันให้ทุกอย่าง
คือเขียนได้สวยหรูมากหลักประกันทุกอย่างอะแต่มันไม่เป็นจริงนึกออกไหมฮะคือปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องเขียนมันปัญหาอยู่ตรงนี้ว่าเขียนแล้วเนี่ยนะครับมันต้องมีกลไกที่จะบังคับให้มันเป็นจริงด้วย แต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าคุณเขียนหมวดสิทธิ์อันหนึ่งเนี่ยนะแต่คุณมีข้อยกเว้นเต็มไปหมดนะคุณเขียนเรื่อง <laughs> ผมยกตัวอย่างคุณเขียนเรื่องบุคคลเข้าถึงศาลได้เนี่ยแต่ไอ้237คุณไปยุบพรรคและตัดสิทธิ์ของบุคคลอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่า เพิกถอนที่เลือกตั้งก่อนประกาศผลการเลือกตั้งคุณบอกเป็นที่สุดอย่างเงี้ยคือไอ้มาตราหลังๆเนี่ยมันไปลบไอ้มาตราแรกต้นๆที่เกี่ยวเรื่องสิทธิ์
อืม
ครับ
อืม
แล้วมาตราสุดท้ายคือ309เนี่ยมันก็ลบเรื่องความเป็นกฎหมายศูนย์รัฐธรรมนูญไปแล้วอะ
ครับสมมุติว่า
อืม
มันเป็นอย่างนี้
ประเทศไทยเดินไปตามฝันฮะเรามีรัฐธรรมนูญ2556นะคงจะเสร็จ56เนี่ยนะฮะ
ครับ
ประเทศไทยจะเป็นยังไงฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับรัฐธรรมนูญ56เป็นยังไง
จะแตกแยกกันมากขึ้นไหม คุณทักษิณจะกลับมาไหม
คือเราทำเหมือนว่าคุณทักษิณเนี่ยจะอยู่เป็นอมตะ
ครับ
คือวันนี้เราพูดกันสังคมไทยเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยอยู่เป็นอมตะดูฮะ กลายเป็นหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ผม
อาจ จะนานกว่ารัฐธรรมนูญฮะ
รู้สึกว่าเราไม่มีวุฒิภาวะในทางสติปัญญากันเท่าไหร่เลยนะเวลาที่เราพูดเรื่องพวกนี้กันเนี่ยคือเราไปติดกับเรื่องตรงนี้ แล้วผมก็คนนี่ผมพูดจริงๆนะนี่ก็พูดอาจจะเปิดใจให้หน่อยคือผมรู้สึกว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าคนในสังคมเพี้ยนไปเยอะเลยเพราะว่าชื่อทักษิณชินวัตร
ฮะ
ครับ
คือมันทำให้ระบบคิดตรรกะอะไรเนี่ยมันเป๋มันผิดไปหมดเลยอ่ะ
แล้วผมนั่งคิดดูคนที่ปกติในสังคมเนี่ยกลับถูกสังคมมองไปว่าไม่ปกติ ยกตัวอย่างผมกรณีของอาจารย์วรเจตน์เนี่ยอาจารย์วรเจตน์เป็นนักวิชาการคนหนึ่งที่ออกสื่อกระแสหลักฟรีทีวีตลอดในช่วงก่อนยึดอำนาจ เสร็จแล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่าอาจารย์วรเจตน์เนี่ยถูกกล่าวหาโดยพรรคประชาธิปัตย์ ว่าไป รับจอบ
ครับและ
อะไร
รับ
ไทยโพสต์
เนี่ยแหละ
เงิน
คือมันอาจารย์เข้าใจไหมคือมันกลายว่าคนที่อยู่นิ่งอยู่ที่เดิมเนี่ยที่มีหลักการเนี่ย
เนี่ยครับ
ดันถูกดันไปอยู่ในกรอบที่แบบสุดโต่งของสังคม ส่วนคนอื่นที่ไม่มีหลักการเนี่ย ก็สามารถใช้คุณทักษิณเป็นเครื่องมือในการจัดการกับอีกฝ่าย แล้วก็ discredit อีกฝ่ายได้ตลอด
ครับ
มันเป็นความแย่ที่สุดในช่วง 4-5 ปีที่ผ่าน
ใช่ใช่คือ
มันเป็นคำถาม
มานะ
ผมว่า
เชิงหลักการใหม่ว่าเอา
หลายคนเนี่ย
เออ
ทักษิณหรือไม่เอาทักษิณ
เออ
ใช้คุณทักษิณเนี่ยนะฮะแสวงหาประโยชน์นะ ถ้าเอาคือนึกออกไหมฮะคือใช้ความกลัวคุณทักษิณเนี่ยแสวงหาประโยชน์เข้าตัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเลยที่เราพูดกันตรงๆเถอะอาจจะสะเทือนใจใครหลายๆคนแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้น
อืม
ครับ
คือผมคิดว่าหยุดคิดสักนิดหนึ่งอ่ะแล้ว ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยนะฮะที่แบบ อะไรล่ะคือพอเป็นคนซึ่งผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะแล้วเนี่ยผมคิดว่าโลกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เหลือน้อยแล้วนะ
อืม
คือต้องเจริญมรณานุสติกันบ้างแล้วก็คิดถึงคนรุ่นถัดไปสังคมรุ่นถัดไปบ้างอ่ะคืออาจจะแรงไปหน่อยแต่ว่าที่ผมพูดจริงๆนะเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ควรจะคิดถึงอนาคตชาติกันบ้างนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับกลับมานะครับในรายการ
ใช่
Wake Up Thailand กับอาจารย์วรเจตน์ครับ